สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 29 เมษายนค่ะ เยนอ่อนค่า ดอลลาร์เยนทะลุ 158 หลัง BOJ คงดอกเบี้ยตามคาด คุณอุเอดะผู้ว่าการแบงก์ชาติซามูไรพยายามพูดลดความเชื่อมโยงระหว่างการเคลื่อนไหวอัตราแลกเปลี่ยนกับแนวโน้มเงินเฟ้อ ส่งสัญญาณแยกการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยออกไปมิให้ผูกพันกับทิศทางค่าเงินเยน ส่วนกระทรวงคลังก็ยังขู่แบบเดิมๆค่ะว่าไม่ยอมให้เยนอ่อนค่าเร็วเกินไปบรรดาเทรดเดอร์คงจับตาได้แล้วว่าญี่ปุ่นค่ะกำลังหยุดยั้งความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ซึ่งจำเป็นต้องเกิดกับสกุลเงินอันดับ 3 ของโลก เนื่องจากหนี้สาธารณะสูงขนาดนี้แม้เลิกใช้ yield curve control แต่ยังคงปล่อย yield พันธบัตรพุ่งตามยถากรรมไม่ได้ และด้วยเหตุผลเดียวกันค่ะก็ทำให้ BOJ ขึ้นดอกเบี้ยต่อไปยากมาก เงินเยนอ่อนค่าอีกเช้านี้ดอลลาร์เยนทะลุ 160 ขึ้นไปชั่วคราวเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 1990 ก่อนย่อลงมาแต่ยังยืนเหนือ 159 ขณะตลาดญี่ปุ่นหยุดทำการ Shopping List ต้นสัปดาห์ค่ะ KT Blockchain KT Japan SM มาคุยเหตุผลและตอบคำถามในรายการกันค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ 1,359.94 จุด ลบ 0.32% มูลค่าการซื้อขาย 40,183 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยย่อตัว นักลงทุนรอติดตามสถานการณ์ตะวันออกกลาง จึงชะลอแรงซื้อและมีแรงขายออกมาบ้างเพื่อลดความเสี่ยง นอกจากนี้ค่ะ ยังถูกกลุ่มค้าปลีกกดดันตลาด ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 56,438 ล้านบาท โดยพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.58% ทางฝั่งของค่าเงินบาทค่ะปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ 36 บาท 94 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐโดยเงินบาทผันผวนหลัง BOJ มีมติคงอัตราดอกเบี้ยเนื่องจากตลาดตกใจว่าจะมีการแทรกแซงเยนทำให้มีแรงเทขายเยนออกมา ส่วนฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกในวันศุกร์หลัง BOJ มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งส่งผลให้ตลาดคลายวิตกนิกิปิดไปที่ 37,934.76 จุด บวก 0.81% ส่วนในฝั่งของเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะโดยตลาดปรับตัวขึ้นต่อเนื่องหลังจากนักวิเคราะห์ได้ปรับเพิ่มมุมมองเกี่ยวกับตลาดหุ้นจีนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,088.64 จุด บวก 1.17% ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์โดยได้รับแรงหนุนจากการทะยานขึ้นของหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่หลังบริษัทอัลฟาเบตและบริษัท Microsoft เปิดเผยผลประกอบการรายไตรมาสที่แข็งแกร่งดาวโจนส์ปิดที่ 38,239.66 จุด บวก 0.40% S&P 500 ปิดที่ 5,099.96 จุด บวก 1.02% และ NASDAQ ปิดที่ 15,927.90 จุด บวก 2.03% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันศุกร์โดยปรับตัวขึ้นวันเดียวมากที่สุดในรอบกว่า 3 เดือน หลังได้แรงหนุนจากหุ้นกลุ่มธนาคารและกลุ่มอุตสาหกรรม รวมถึงกลุ่มเทคโนโลยีได้แรงหนุนจากการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ของสหรัฐ CC40 ปิดที่ 8,088.24 จุด บวก 0.89% DAX ปิดที่ 18,161.01 จุด บวก 1.36%และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 8,139.83 จุด บวก 0.75%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ โดยได้รับแรงหนุนบางส่วนจากการเปิดเผยข้อมูลที่บ่งชี้ว่าเงินเฟ้อของสหรัฐยังคงอยู่ในระดับสูงตามคาด และตอกย้ำการคาดการณ์ที่ว่าเฟดมีแนวโน้มที่จะชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบบริษัทตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์เพิ่มขึ้นมา 0.34%ปิดที่ 83 ดอลลาร์ 85 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยได้รับแรงหนุนจากความตึงเครียดในตะวันออกกลาง แต่ดอลลาร์ที่แข็งค่าและข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐ ซึ่งทำลายความหวังที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในเร็วๆนี้นั้น ได้สกัดกั้นการปรับตัวขึ้นของราคาน้ำมัน ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวกขึ้นมา 0.55%ปิดที่ 89 ดอลลาร์ 50 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์หลังจากการเปิดเผยข้อมูลที่บ่งชี้ว่าเงินเฟ้อของสหรัฐเพิ่มขึ้นตามคาด ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐลดลงหลังการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าว ซึ่งทำให้สัญญาณทองคำมีความน่าดึงดูดใจมากขึ้น สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนมิถุนายนบวก 0.20%ปิดที่ 2,347 ดอลลาร์ 20 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ